ครับตอนนี้ภารกิจเก็บลูกพับนะครับ
เอาถ่ายโชว์ถ่ายโชว์หน่อย
จะมาหันไปเลยนะตอนนี้คือมืดตึกตื่นนะต้องส่องหน้าของเก่าเลย
ถ่ายลงไลน์ก่อนถ่ายลงไลน์ก่อน
ครับ ภารกิจเก็บลูกพับครับ
เห็นหรือเปล่า
ใช้ขี้ตากัน
อ้าวส่องหน้าหน่อยแล้วส่องหน้าแล้วไผ่เนี่ย
ตอน นี้กี่โมงแล้วเนี่ย
อันนี้
ดู
สองหน้าต่อเก่าเนี่ย <laughs> กี่โมง
เวลาหน่อยเวลาหน่อย เวลานะครับตอนนี้
เวลาตอนนี้
ตี 5:26 นาที
ตี 5 โอ้โหผมลืมเปิดนาฬิกา
โอ้ น้ำ
เราจะไปพิชิต ขุนช่างเคี่ยนกันนะครับ
ครับเดี๋ยวไปพอหน้าร้อนๆได้
3
นี่จะเป็น
2บรรยากาศครับ
บรรยากาศสุดยอด ครับ
คนทำดำ
นี่ครับเส้นทางขึ้นทางบนครับ
เป็นได้
อย่างเดียวครับยังว่ามีดาวครับ โอ้โหดูขาแรง ติดไฟยกแล้วครับตะวันเริ่มเปิดละ
ไปนี่จะไปหวังว่าจะมีลง
กลับไป ภารกิจวันนี้ เก็บลูกพับครับ ตี 5:53 นาที แกนมาจิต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  พอมันขึ้นอย่างเดียว
ก่อนเขาเนี่ยเล่นไหน เขายังเปิด
สุดๆไม่ต้องวิ่ง
สุด
ดูขาแรงเขาวิ่งไปแล้วครับ แสงอาทิตย์กำลังจะโผล่ครับ
ราการเต้นหัวใจ 79%
เข้าสู่กิโลเมตรที่5ฮะ สุดยอด ดอยจริงๆดอยล้วนๆ ดอยอีกแล้วครับท่านผู้ชม ดอยอีกแล้ว โอ้โห ดูตะวัน เต็มตา ผมต้องหยุดกลางดอย
รถมาพอดี จะได้มีกำลังใจ เนาะ
ปากหวานหูไม่รู้หาย โอ้
โอ้โหดูนะดูภูเขาอะ
มุมนี้สุดยอดอลังการ
อันนี้มันฝั่งไปทางแม่ริม
นั่นครับมันน่าจะ
งดงามมากครับ
มันไม่ริมกับดอยสะเก็ดนะกันเนาะ
อ่ะหันคนตัว ขึ้นอย่างเดียว สภาพนี้จริงๆครับ ท่านผู้ชม แอวเจ้าใหม่ล่นไหนดี ติดตาม YouTube ช่องนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้ว เราสองหนุ่ม จะพาท่านไป ทุกที่ ที่มีทางครับ เป้าหมายวันนี้เก็บลูกพลับครับ ขึ้นขุนช่างเคี่ยน ตอนนี้ 7:15 นาที กำลังจะเข้าสู่กิโลเมตรที่8มา7 กิโลเมตรกว่าแล้วครับ กินน้ำล้ำขนาด น้ำอร่อยที่สุดณเวลานี้
พูดเทโฟนนั่นกันเนี่ย
เขาเจอเห็ดโคนครับ
จ้า โอ
ไหนไห้นไหน
ตายดีขนาด
โอ้ เห็ดโคนปวกอะ
โอ้
โอ้มาละเอาดึงออกเลย นี่นะครับ
โห
เห็ดโคนปวก
ตายดีแท้
มันมีเห็ดหนึ่งมันใหญ่ๆมันอยู่นี่มัน
เอาเลยดึงเลย
โอ้ก้านมันใหญ่เนาะ
กันไง
ตีนไม่อะลามอ่ะเนาะ
โอ้
ดู
ดู
ออกเอี้ยตาหาหนาแวบเลยเนาะ สุดยอด
ตายดีแท้
กูปีมันถึงออกเนี่ย
อ๋อมาข้างนี้เนาะ
ปีนี้ฝนมันบอกให้ดีมันออกมันนะ
ขนาดฝนบดีนะ
เออปีนี้บอกค่อยมีฝน
ดู
กูปีนี้ฝนดีนี่ออกนั่งนี่เขาเก็บไปถึงสวนเขาก็ได้เข้าตอนอะไรอ่ะ
ไม่น่าไม่น่า
นี่นะ โอ้ต้มน้ำปลาล้ำขนาดเบาะ
เจ้า
โอเคครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึง ทางตัดทางแยก แนวกันไฟป่าหมู่ 4ตอนนี้เราจะมาเก็บ เห็ดโคนกันนะครับ
ครับ
สวยงามมากครับ ไอ้สมชายครับตรงไหนครับ มันบานงามขนาดเลย เราเอานี่ก่อนเนาะ
ได้เลย
ตัวนี้ครับเนี่ยตรงนี้ฮะ ห้ามให้ตีนมันปุดนะครับ
จ้ะ
โอ้ยเนี่ย
โอ
นี่นะครับ นี่นะครับ
้ เอา <laughs> ยาวเป็นซอก เอา
นี่
โอ้
ยาวมาก
ยาวมาก
ดูข้างมันยาวมาก
ต้นหนึ่งได้หม้อหนึ่งอ่ะ เอาดอกใส่
เอาดอกมาใส่บ่แต่มันตึงแหลวเนอะ
เออดอกใส่ เออตั้งมัน
แต่ว่าตีนมันเนี่ยลำ
เออ
ตีนมันเนี่ยลำ
โอ
โอ้มันยาว้มากมันยาวมาก
ยาวมาก ไอ้พวกก้อยๆดึงเด้อยาวมาก
โอ้โห ผมจะกลับแบบนี้นะครับ
เออแล้วก็ดึงขึ้น โอ้ยาวยาวยาวเหมือนกันนะ
ดูนะ ดูดู
ดูโอ
ดู
้
ดู
โอ้ อ๋อย
ยาวมาก
ยาวมากเออ โอ้
ดอกมันแหลวแน่นอน
จ้างมันเถอะ
ตีนมันต้มน้ำปลาเหนียวเหนียวหม้อขนาดนะ
สามต้นนี้ได้ละหม้อหนึ่ง
เธอสามต้นนี่ได้ละ
ต้นใหญ่ ต้นมันจะเล็กๆเลย
สวยมากสวยมากสวยมาก โอ้เจ็บกุด โอ้
โอ้นี่หัก ไป
นี่หักไป
มันมี
วิ่งช้า วิ่งช้าได้เห็ดคนนะครับเอาอย่างอ่ะ พอไปเรื่อย เจอหมู่บ้านแล้วครับ ขอกินโคกลำๆสักขวด มีไอติมด้วยก่อน กาแฟ บางห้องถามหาเข้า
วันนั้นมากินกาแฟร้านเนี่ย
วันนั้นมานั่งกินตรงนี้
นะไอ้บดเดี๋ยวไอ้ซื้อแล้วไอ้ฝากไปถุง
ครับ
เนี่ย รบกวนแบกไปด้วยนะของผมสูงนี่
โอ้กระลำของหัวใหญ่ขนาดพอดู พอดู
น่เจอกันอีกแล้วเห็นไหมจำได้ไหม
โอ้ ดูเสือก้อน โอ้
กระล่ำที่ไหนผักกาดขาวโอ้ไปเรื่อย
ประกาศขาว ลุย
โอ้
ประกาศขาวค่ะ
ผักกาดขาวเขาก็
กาดขาว เฮ้ยมากินกาแฟ
ไม่เคยมาแวะเปิ้ล
ค่ะ
น้ำฮ้อนเลยยัง
ค่ะ
นี่ถุงอะไรเนี่ยครับเนี่ย
200ค่ะ
ถุง200
เจ้า
โอ้โหเดี๋ยวผมจะแบกลงดอย ท่านผู้ชมครับ
ต้นอ่ะ
ผู้ที่ติดตามลามตัว
นี่จุดนี้ไปมาถ่ายรูป
เอวเจ้าไม่ล่นไหนดี และเพจ Funrun Mini Marathon ปาท่านขึ้นมาถึง หมู่บ้านขุนช่างเคียนครับ
คนช่างเคี่ยนบ้านมงช่างเคี่ยน
บ้านมงขุนช่างเคี่ยนจากเส้นทาง คิงคองยักษ์ห้วยตึงเฒ่าครับ ขึ้นอย่างเดียว ไม่มีเลี้ยวไหนเลย โว้
11 โลละ
ยะ ยะ
พี่ ลูกพี่
เอากล้องหน่อย
มาหัน
มันจะ
เดี๋ยวโค้ชเอกจะพามา ที่ร้านชงวานะครับชงวามินิมาร์ทจิบกาแฟของท้องถิ่นฟินบรรยากาศแบบบ้านๆชมดอกซากุระบานนะครับชงวานะครับ ชงวา ร้านชงวา ตรงนี้เลย ให้ท่านดูครับ ชงวา คอฟฟี่ สวยงามมาก อัปเดตเพลงใหม่ รู้ข่าวก่อนใคร กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ